กคน วันนี้จะไปตรวจภูมิจ้า คือฉีดวัคซีนมาได้แล้ว2 เข็มประมาณแบบ เดือนกว่าๆ2 เดือนอะอยากรู้ว่าภูมิมันจะเยอะขนาดไหนจ้า ไหนๆมาแล้วก็ผ่าตัดกระเพาะเลยแล้วกัน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า รอผลอีก1 ชั่วโมงครึ่งค่าตรวจวันนี้มาเป็นการตรวจ spike protein ก็คือตัวเลขมันจะแบบไปได้ถึง10,000สูงๆเลยนะ หรือบางคนกลางๆก็ 4,000 หรือบางคนถ้าเด๋อๆหน่อยก็1,000หรือแบบหลักร้อยก็มี เดี๋ยวรอหมอโทรมาจ้าว่าของฉันจะได้เท่าไหร่ ออกมาแล้วจ้า ทุกคนทายเท่าไหร่150จ้า กันผีได้ไหม กันอะไรได้ไหมเอ่ย กุ๊กกุ๊กอยากฉีดไฟเซอร์ หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ฉันเป็นอิสระ ชีวิตวัยรุ่นมันไม่ควรหดหู่แบบนี้จ้า
ออกมาแล้วจ้า ทุกคนทายเท่าไหร่150จ้า กันผีได้ไหม กันอะไรได้ไหมเอ่ยกุ๊กกุ๊กอยากฉีดไฟเซอร์ หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ฉันเป็นอิสระ ชีวิตวัยรุ่นมันไม่ควรหดหู่แบบนี้จ้า